สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดามาตามน้าจอยกับน้องแทนพี่น้อง น้องแทนไปจับปิงปองปูขาวได้3ตัวหางเดียวพี่น้อง แล้วก็น้าจอยพี่น้องเพิ่นได้ไปทำวัดเย็นที่วัด กลับมาตอนคืนพี่น้องเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเลขมาให้เพิ่น3ตัวพี่น้อง เขียนใส่ฝ่ามือตัวแดงจึงคืงอยู่พี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเลยค่ะ
เพิ่นไปหาปู่ขาวมาบ่น้าจอย
แม่นค่ะ
ไปแต่มื้อใด
ไปมื้อวานนี่
มื้อวันพระ
แม่นค่ะ อันเลาว่าเลาอยากไปจับไข่แหม
อืม
ของขึ้นเท่าใดบุอยากไปจับไข่ยามมื้อ อั่น ยามค่ำค่ำแหม
อ๋อไปเมื่อวานตอนแลง
แม่น อยากแม่อยากไปจับไข่ บ่ไปจับไข่ขึ้นรถปะไปเลยไปจับไข่
อืม
ได้เลข705
705ของอาจารย์แท่น
มีสองตัวบ่
มีส่ำนี้ล่ะเพิ่นให้
อ๋อตัดเอานี่เนาะ
น้องแท่นก็สิตัดแม่นบ่แป้ง
ก็จะตัด70 05 75เท่านั้นแล้ว
75
อืม
05
อืม
แล้วเพิ่นเว้าหยังอีกบ่น้าจอย
บ่เพิ่นบ่เว้าหยัง
จับได้แล้วมาเลย
จับได้แล้วฟ้าวมายังว่าค่ำ
อืม
บ่กินน้ำแดงน้ำปูติ
บ่
อืมแล้วเจ้าฝันบ่
ฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดน้าจอยเว้าได้บ่
เว้าได้อยู่
เป็นคำที่สุภาพอยู่เด้อ
แม่น บ่มีฝันบ่สุภาพจักเที่ย
จักแล้วผู้ลางคนแหม
บ่มี
ฟันอยู่ฟันกินแต่
คำบ่สุภาพจักเที่ย
ผู้ลางคนสิไปสัมภาษณ์เนาะอันมันเว้าได้บ่ฮึว่านะ
อืม
มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้สิเว้าได้บ่ฮึเราต้องถามเทศกันก่อนเนาะหาเพิ่นเป็นคำบ่นี่เนาะ
อืม แม่นแม่นบางคนเพิ่นเว้าสุดลวดมาเลยเด้
บางครั้ง แม่นผู้ลางคนบ่ถามนะเราต้องถามก่อนพ่อบ้านเจ้าฝันบ่
อืม
เลาบ่ฝัน
งวดนี้พ่อบ้านบ่ฝัน
แม่น
มีแต่เลขเจ้าฝันกับเลขน้องแทน
แม่น
น้าจอยฝันว่าจั่งใดเว้าได้บ่
เว้าได้อยู่
เว้าเลย
อั่น เลยว่าฝันบัดนี้ไป อั่น ไปนำเพิ่นมาล่ะไป อั่น เมื่อคืนเนาะ อั่น ก็ไปเฮ็ดวัตรเย็นนำเพิ่นมาเนาะ ทำวัตรเย็นนำเพิ่นมาค่ำค่ำ ทุ่มกว่าๆนี่แหละ
ที่สวดอยู่วัดบ้านเฮานี่
บ่ค่ะอยู่วัดป่า
วัดป่าอืม
อืม
บัดนี้กลับคืนมา มานอนฝัน คือผู้เฒ่าผู้ชายนี่ล่ะนำมาฮอดเรือน ก็เลยว่า อั่น เจ้านำข้อยมาเฮ็ดหยังนี่
แม่อย่าตีแม่ลูก
นำมาดีหรือมาร้ายเลยว่าจั่งซี้ล่ะ นำมาดีเพิ่นว่า อั่น เคยเห็นหน้าอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ เลยว่า อั่น มา อั่น ตาสิให้เลขเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นเลยเขียนเลขใส่มือให้098ว่าซั้น
อืม ฝันเมื่อคืนนี่บ่
แม่นค่ะ
คันบ่ข่อยมาก่อนนี่เจ้าก็บ่ฝัน
แม่น
เราก็มาเหมาะเจาะเลยเนาะ
098
098
เพิ่นบอกว่าจั่งใดนะจอย
เพิ่นว่าเดี๋ยวตาสิให้โชคว่าซั่น ก็เลยแบมือให้เลาเขียนให้
มันเป็นตัวสีแดงหรือตัวสีดำ
มันเป็นตัวสีแดง
ตัวสีแดงเลยเขียนใส่ฝ่ามือให้
แม่นค่ะ
จะให้ดอก
คันมันเขียนสองตัวข้อยสิตีให้สามตัวแต่ว่าเขียนสามตัวแล้วข้อยบ่มีหม้องสิตีไปอีกเนาะแป้งเนาะ098
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่าให้ตัดได้นี่หรือเพิ่นเว้าจั่งใดอีกบ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเลยค่ะก็เลยว่ามีแต่ว่าตาสิมาให้โชคบัดนี้กลับหันหลังกลับไปหาเลาอีกรอบหนึ่งก็บ่เห็นเลาแล้ว
หายไปเลย
แม่นค่ะ
แนมเบิ่งหน้าบ่แม่นคนบ้านเราเดะ
อืม
ก็จะเป็นเจ้าที่แถวนั้นเนาะเจ้าที่เจ้าทางมันโอ้ยตาลูกเคยเอ้ย
เจ้าที่จั่งใด เพิ่นนำมาแต่วัดป่าพู้นแม่นบ่น้าจอย
อ่า
แม่นค่ะ
คันสิตัดก็สิเป็น09แม่นบ่
ศูนย์
08
สกลับไปพร้อมมาเนี่ยเอา
<laughs> 09คือหลายตัว
อืม
บ่แม่นเลขหยอก09อีกติ
09 08 98
อืม
เห็นแต่เขียนงวดนั้นเนาะซ้ำๆกันเนาะเลขออก
อืม
ออกอีหลีออกตัวที่เขียนบ่อยๆนั่นล่ะ
เนาะ
อย่าเด้อกลับหัวอาจจะเป็น60ข่อยอาจจะเป็น90ลูกเนาะ เนาะลองแทนเนาะ ลูกเคยเอ้ย ขาดองขึ้นได้ลูกเอ้ยเฝ้าหาได้ลูกเด้อ
นี่ล่ะเธอเว้าจั่งซี้ล่ะ FC มาคอมเมนต์อยู่ นนทิยาบอกแม่น้องณดาหน่อย เวลาถ่ายคลิปนะจอยห้ามพูดคำนี้ได้ไหมคำว่า
ดองเด้อ
ดองอะ เด็กตัวน้อยๆ
โอ้เขาก็พูดกันเล่นๆพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปซีเรียส
แต่เพิ่นเว้าเล่นไหมพี่น้อง FC เพิ่นเว้าเล่นแต่ว่า FC เพิ่นว่าบ่อยากให้เว้าแม่เว้าเล่นก็บ่เป็นแนวเว้าพะนะ
แย่กัน อืม อืม
จ้าสิว่าจั่งใดเนาะถ่ายคลิปยามใดเธอเพิ่นเว้าออกคลิปนะ ผู้น้าจอยเพิ่นก็บ่ได้ถือหยังก็ยิ้มอ้าวสรุปแนวทางของน้าจอยโค้งสุดท้ายมีส่ำนี้ได้เนาะ
ค่ะ
อาจารย์แท่นไปขอปู่ขาวจับปิงปอง จับไข่อยู่หน้าองค์ปู่ขาวได้705นะคะนนทิยาตัดให้707505นะคะ น้าจอยไปทำวัดเย็นอยู่วัดป่าตกกลางคืนมาเข้าฝันผู้ชายมาบอกว่าจะให้โชคให้มาหางเดียวเขียนใส่มือให้ตัวแดงจึ่งครึ่ง098นะคะ ตัดให้09 08 98นะคะ ความเป็นจริงมันมีเลข3ตัวแค่2ชุดนะคะ แต่ว่าเราขยายเขียนตัวเลขตัดหัวตัดท้ายให้มันก็เลยเป็นหลายตัวนะคะ
มันตัดออกมา
FC พิจารณาเด้อค่ะ แม่ก็ได้3ตัวหางเดียว ลูกก็ได้3ตัวหางเดียวก็บ่รู้ว่าแม่กับลูกผู้ใดสิแม่น แม่นบ่แม่น้องอาดา
แม่นจ้ะ แม่กับลูกไผสิอืม
น้าจอยนั่งยิ้มอยู่นี่ บางทีก็ออกได้หลายรางวัลเนาะ3ตัวหน้า3ตัวท้าย คือเลขยายบัวยายบัวเอามาลงว่าอัน685แหมมันออก3ตัวท้ายไหม ก็ได้
บ่ได้ไปอันรับจ้างติแม่ จ้ะ
บ่ได้ไป
มันเจ้ายามได้จิปลูกมันเจ้ามา
อันมันบ่มีฝน
ปลูกได้จั่งใดฝนบ่เคยมี
อ๋อ ต้องทาฝนบ่จังปลูกได้มันจ้ะ
มานี่มานี่
กับฝนบ่ตกไปว่าปลูกแห้งๆมันก็ตายปานนั้น
เอ้ยเนาะ
ตายแล้ว
อืม
แล้วมันอึดก็ได้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่จุดธูปแล้วบ่วัดป่าน้าจอย
เออเพิ่นมาขอใกล้ๆมื้อ
อ๋อ ใกล้มือเลี้ยงออกเนาะ
แม่น
จังมาจุด
สองมื้อสามมื้อเลขจั่งสิออกเพิ่นจั่งสิขอ
แม่น
ก็สิมีเข้าแหน่หลุดแหน่ล่ะเนาะยามเราถ่ายมันก็บ่เข้า
ค่ะ ถือไปแล้ว
หน้าแล้งก็แล้งคักเดะพี่น้องหน้าฝนนี่เขียวไปหมดทั้งป่าข้าวทั้งอันนี้
เออ
ยามนี้ก็มีแต่ป่าอ้อยนะ
ยามนี้ติ
เดี๋ยวนี้บ่มีงานแม่นบ่
บ่
บ่มีงานรับจ้าง
บ่มีงานรับจ้าง
พ่อบ้านไปโรงงานก็บ่ฝันหยังเลยแม่นบ่
บ่ค่ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นเลิก2 ทุ่มตลอดเพิ่น
ช่วงนี้บ่มีกะบ่
รวมเป็นกะเดียวหมดแล้วค่ะ ตอนแต่กี้มันมีกะ A กะ B เนาะบัดนี้เพิ่นรวมเป็นกะ A รอบเดียวเลย เพิ่นก็แยกคนย้ายไปแผนกนั้นแผนกนี้
บ่ได้ค่ากะบ่
ฮะ
ได้ค่ากะบ่
กะได้เป็นโอ
อย่ามาดึงกล้องยายเด้อเว้าบ่ทันจบคลิป
ใช่นี่ น้องแทน
พ่อใหญ่
ใช้สิออกมาดูสีดู สีให้แม่เบิ่งดูลูกใช้สีดูอ่ะ
บ่สิ
ใช้สีดูไปแล้ว
บ่สิเลยเนาะไปเลย
อืม
พ่อใหญ่ที่เพิ่นมาเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้เจ้าน่ะ สามตัวหางเดียวน่ะเพิ่นบอกบ่ว่าเพิ่นอยากได้หยัง
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเด็กน้อยซุมนี้เข้าไปเล่นในวัดเพิ่นว่า
น้อยซุมใด
อืม คิดอี
ลูกเจ้านี่
คือว่าคิดอีต้นก็อยากมาโปรดมาพายเนาะว่ายังไงซะ
แม่น เลยว่าเห็นเด็กน้อยซุมนี้เข้าไปเล่นในวัด
มาให้โชคให้ลาภ
บัดนี้ก็อั่นเด็กน้อยซุมนี้ก็ไปจุดธูปอยู่หน้าอั่นพระนาคปกแหม
อืม
เขาจุดธูปเล่นอยู่หั้นล่ะ บัดนี้ก็เลยว่าแม่ว่าแม่นเจ้าที่นำมาติวะ
เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้มาหลายเดะเนาะเพิ่นมาดีเนาะมาเขียนเลขให้เนาะ
มันมาบอกเลขพู้นเนาะ ตัวแดงจึงคืงพู้นเนาะพี่น้อง
ที่แรกก็ว่าสิพ่อใหญ่เจ้าอย่ามาก็เลยสิว่าจั่งซี้ล่ะบัดนี้เลาก็เลยว่า มามาสิให้โชคเลาว่า บัดนี้พอเลาเขียนให้แม่นบ่ก้มเบิ่งซี้เนาะเงยหน้าขึ้นบ่เห็นฮอดเลาเลยเลาไปแล้ว
เขียนใส่ฝ่ามือให้เลย
แม่น
เพิ่นบ่มีกระดาษมาแม่นบ่
บ่มีเลย
แปลกเดะเนาะ เขียนใส่ฝ่ามือให้เลย อ้าวสรุปพี่น้องแนวทางของน้าจอยโค้งสุดท้ายงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2568ของน้องแทน705หางเดียวตัดให้แล้ว70 75 05ของน้าจอยผู้เฒ่ามาเขียนใส่ฝ่ามือให้098นะคะตัดให้09 08 98นะคะ แนวทางของน้าจอย ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC อยากกลับหัวมันต้องเป็น68ให้เพิ่นตัดเอาเองเนาะคันเฮาสิตัดให้มันสิหลายโตมันสิเต็มหน้ากระดาษ
แม่นค่ะ
จริงๆเลขมีแค่สองคู่ นะคะพิจารณา
โอ้โอ้
บ่ได้อยากถือค้อนแหมอยากถือตะแลกอาจารย์
<laughs> บ่เพิ่นว่า
อย่าโยนมาจังซี่
<laughs> บ่
เพิ่นเป็นหยังนะจอยมื้อนี้คืออารมณ์บ่ดี
เครียด
เครียด
อ้าวขอบคุณนะจอยหลายๆที่ให้แนวทางให้
เครียดหยังเด้อาจารย์แทน
FC โชคดีแนวทางของน้าจอยนะคะ
บ่เพิ่นว่า เครียดหยัง
อาจารย์แทนให้ FC โชคดีนำเด้อ
เออบ่ได้กินขนมเด้อ
<laughs> ไปแล้ว
เจ้าสิบ่ได้กินขนมนำเด้อ
มันเป็นหยังคือเป็นแบบนี้
ไอ้ผู้เพิ่นเครียดจักเพิ่นเครียดอิหยังไปแล้วพุ่นน่ะ
สิให้ค่าขนมอยู่นี่แหม บ่สัมภาษณ์ซื่อๆดอกให้อยู่
ไปแล้ว
เฮ้อไปไปได้ไปอำลำอำลำพุ่นน่ะเครียด
อ๋อมันคือเป็นสั่นจอยเฮาคือบ่ได้เว้าหยังให้
<laughs> เครียด
มันเครียดมันหาขนมมันบ่เห็น
จะเครียดอิหยังพุ่น เออเพิ่นเครียดหาขนมเพิ่นบ่เห็น
เออที่แรกหาขนมอยู่
ไปแล้วมา
สิไปไส
ลืมเอาหมากม่วงมาให้หมากม่วงสุกอยู่เรือน
ไปแล้วว่าซั่น มื้อนั้นแม่ยายลี่ข้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
คือดี
อัน
ครับค่ะ
พ่อใหญ่เมียงนี่เฮ็ดบาปหลาย